การแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้ผู้ที่ตายไปแล้วจะได้รับจริงไหมถ้าได้จริงทำอย่างไรถึงถูกต้องที่สุดก็ได้แต่ได้ในฐานะไม่ได้ในอฐานะ การที่มีคนตายไปแล้วเราจะอุทิศบุญกุศลให้เขาเนี่ยมันมีฐานะที่สมควรแก่การได้รับกับฐานะที่ไม่สมควรแก่การได้รับคำถามคือฐานะที่สมควรแก่การได้รับคือใคร เปรต ภพภูมิเดียวเท่านั้นที่ได้คือเปรตที่เหลือไม่มีใครได้เลย เราทำบุญให้แก่กันและกันในอิ่มท้องได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จุดธูปอุทิศให้พวกเรากิน เราคิดว่าเราอิ่มไหม ไม่อิ่มก็แปลว่าอะไรเราไม่ได้รับบุญกุศลจากอุทิศนี้ถูกต้องป่ะแสดงว่ามนุษย์รับไม่ได้ หมาแมววัวควายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายอิ่มท้องด้วยการอุทิศบุญกุศลไหม หมาที่บ้านไปถวายสังฆทานให้พระแล้วอุทิศให้มันมันอิ่มท้องได้ไหม ไม่ได้นะหิวโซนะบอกก่อนนะ สัตว์เดรัจฉานรับไม่ได้ตัดออกไปอีกหนึ่งมนุษย์เดรัจฉานไม่ได้แน่นอนละเทวดาเสวยอาหารทิพย์วิมานทิพย์จากการสะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญในฐานะของมนุษย์อย่างเราเนี่ยเป็นมนุษย์แล้ววันหนึ่งเรารักษาศีลมากให้ทานมากจึงไปเกิดเป็นเทวดาแล้วผลของการรักษาศีลมากให้ทานมากจึงไปส่งผลในฐานะของการเกิดเป็นเทวดาเลยทำให้เขามีอาหารทิพย์วิมานทิพย์นึกก็อิ่มแล้วนึกก็ได้ความปรารถนาตามความพอใจของตัวเองแล้วพระเทวดาเนี่ยมีสุขอย่างยิ่งจากการบำเพ็ญโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญของตัวเองมาจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ เทวดาก็มีอะไรบ้างอ่ะจตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานดารณีปรมินนิจวัสวัตี6ชั้นนี้เรียกว่าเทวดาชั้นกามภพ ถัดต่อไปก็จะเป็นเทวดารูปภพถัดต่อไปก็เป็นเทวดาอรูปภพ เทวดารูปภพนี่เป็นเทวดาที่ยังเสพกามอยู่เทวดาตัวเนี้ยเป็นการเสพกามจากบุญกุศลที่เคยทำมาในฐานะมนุษย์อยู่สุขมากเลยมีนางอัปสรสวรรค์ลายล้อมมากมายตามโภคทรัพย์ของตัวเองมีมากมีน้อย วิมานของตนเองใหญ่มากใหญ่น้อยสว่างมากสว่างน้อยอยู่ที่บุญกุศลที่เคยทำมาในฐานะมนุษย์นั่นแปลว่าเทวดารับบุญกุศลไม่ได้ได้เสวยผลนั้นจากอัตภาพที่ตัวเองเคยทำบุญเคยทำกุศลเคยรักษาศีลเคยทานมาในสมัยที่ตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ ก็ไม่ได้รับอีก อะไรอีกอ่ะเหลือเปรตเหลือเปรตใช่ไหมกับ สัตว์นรก ทีนี้เปรตเรารับรู้แล้วว่ารับบุญกุศลได้สัตว์นรกล่ะสัตว์นรกก็รับบุญกุศลไม่ได้สัตว์นรกเนี่ยเป็นสถานที่ในการจองจำทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลเจ็บปวดรวดร้าวอย่างยิ่งเพราะทุกขเวทนา ในการอยู่ในนรกนั้นจึงเรียกว่าสัตว์นรกจึงรับบุญกุศลจากทานอุทิศในฐานะของการเป็นสัตว์นรกไม่ได้เพราะต้องรับผลของการกระทำของตนจึงเหลือภพภูมิเดียวที่รับได้ตามด้วยเจ้าบัญญัติคือเปรตวิสัยที่สามารถอิ่มได้ด้วยการรับบุญกุศล แต่บุญกุศลที่ได้รับเนี่ยก็น้อยมากน้อยมากเพราะตามอัตภาพแห่งทุกขติของตนเอง ทำวิบากกรรมมาเสวยเท่าไหร่รับผลเท่าไหร่อุทิศได้เท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าอิ่มว่าพอ ดังนั้นเวลาเราอุทิศบุญจึงได้แก่เปรตเท่านั้นภพภูมิอื่นไม่ได้ จะทำยังไงให้ได้ไม่ต้องทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมอุทิศเหมือนตามปกติที่เราเคยทำมาแล้วเมื่อพ่อแม่เราเสียชีวิตไปพระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่ของลูกเลยนะต้องทำยันวันเราตายคืออุทิศบุญกุศลให้กับแม่พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วทำจนวันตายของเราเป็นหนึ่งในหน้าที่เลยทำบุญทักษิณาทานทานอุทิศแก่แม่พ่อจนเราตาย แต่คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าพ่อไปเกิดเป็นแม่เป็นเปรตแม่ไปเกิดเป็นเปรตไม่มีทางรู้เลยวิธีการคืออะไรทำไปเลยไม่ต้องรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นอุทิศไปทีนี้ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตใครจะเป็นผู้รับส่วนของกุศลนี้แทนพ่อแม่ ญาติสาโลหิตลำดับต่อไปที่ไปเกิดเป็นเปรตจะเป็นผู้รับผลจากทานอุทิศนี้แทน คำถามถ้าไม่มีใครไปเกิดเป็นเปรตเลยใครจะเป็นผู้รับผลของทานอุทิศนี้ไม่มีเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีญาติสาโลหิตเราไม่ไปเกิดเป็นเปรตเลยเป็นไปไม่ได้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งที่ต้องไปเกิดเป็นเปรตอย่างแน่นอนในญาติระดับสาโลหิตต่อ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 ลงไปเราไม่รู้หรอกว่าใครบ้างแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างน้อยต้องมีนั่นหมายความว่าต้องมีผู้รับผลในญาติสาโลหิตเราอย่างแน่นอนดังนั้นทำไปเลยไม่ต้องสนใจถึงไม่ถึงหน้าที่ทำไป ใส่บาตรระลึกนึกถึงก็สำเร็จแล้วไปถวายทานที่วัดระลึกนึกถึงก็สำเร็จแล้วไม่จำเป็นต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปในสิ่งใดเริ่มต้นในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตามเหตุตามปัจจัยทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้นตามเจตนาของตน